ตัวนี้เป็น Honda Civic FB Boy นะครับ ไมล์สองแสนห้า สองแสนสี่หมื่นเจ็ดพัน ตอนนี้เรากำลังทำการติดเครื่องฟอกเกียร์นะครับ น้ำมันเกียร์นะครับ มีสีค่อนข้างคล้ำนะครับ หลัง flushing น้ำมันเกียร์นะครับ ตอนนี้กำลัง drain น้ำมันในระบบออกมา น้ำมันมีความใสสะอาดในช่อง use oil หรือว่าฝั่งน้ำมันเก่านะฮะ เกียร์เริ่มสะอาดขึ้นมาแล้วนะครับ แลกเปลี่ยนน้ำมันเกียร์หรือว่า oil exchange นะครับ ตอนนี้เรากำลังทำการเติมน้ำมันตัวใหม่เข้าไปนะครับ กระบวนการ flushing เกียร์แล้วนะครับ เราจะมาสังเกตสีของน้ำมันเกียร์ทั้งสองช่องนะครับ สีจะมีความใสสว่างแตกต่างจากตอนแรกนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาวัดระดับน้ำมันเกียร์หน่อย เราจะวัดทำการวัดสองรอบนะฮะ ก่อนถอดเครื่องรอบนึง แล้วก็หลังถอดเครื่องรอบนึง โอเค อันนี้จะเห็นว่าระดับน้ำมันมันเกิน เราจะเดนออกก่อนนะฮะ เตอร์เครื่องฟอกเกียร์ออกแล้วนะครับ มาดูระดับน้ำมันเกียร์นะครับ อ่า อันนี้ช่วงอุณหภูมิปกติยังไม่ร้อนนะครับ อยู่ในระดับพอดี เดี๋ยวพอวิ่งไปร้อนมันจะขึ้นฮอตนะฮะ อันนี้คืออุณหภูมิและก็ระดับน้ำมันที่เหมาะสมนะครับ